Yeah, let's go.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูเอเบิลปทุมธานีนะคะ แล้วก็วันนี้พบกันนะคะกับเอมิก้าคาร์เรซิ่งแล้วก็
โจ๊กมิตซูหรือลุงโจ๊กครับผม
อ๋อลุงโจ๊กวันนี้มีฉายาแล้วเหรอพี่
ตอนนี้ ผมมียศแล้วเพราะว่าจริงๆมันจะมีทั้งลุงโจ๊กลุงหนึ่ง
อ๋อ แล้วก็ลุงอะไรพี่
ลุงตู่
เอาไว้ก่อน
ไม่ได้คนนี้สำคัญ
คนนี้สำคัญใช่ไหมพี่
คนนี้สำคัญสำหรับโชว์รูมเรา
ลุงตู่เนี่ยนะพี่
ฝ่ายตัดต่อลุงตู่ฝ่ายตัดต่อ
อ๋อ คนละลุง
คนละลุง
คนละลุงคนละลุงตู่กัน
คนละลุงตู่กัน
อ๋อโอเคป้าปันไปเนาะพี่เดี๋ยว
ใช่ครับใช่
คุกจะมาไม่เป็นไร <laughs> เรามาดูรถกันก่อนดีกว่า
ใช่ ไม่เป็นไรครับหารรวมได้
อ่ะโอเคพี่โจ๊ก
ครับ
หลังจาก EP แรกที่เราได้ปล่อยคลิปกันออกไปนะคะณตอนนั้นเรายังไม่ได้มีการตกแต่งให้มันครบขนาดนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวตรงนี้เอมิก้าขออนุญาตถามพี่โจ๊กนิดนึงว่าไอ้ตัวที่เป็นตกแต่งเพิ่มแล้วก็พร้อมใช้งานอย่างรถคันนี้เนี่ยพี่โจ๊กใส่อะไรให้ลูกค้าเพิ่มไปบ้างคะพี่
สำหรับรถคันนี้นะครับที่ใส่เพิ่มมา
อ๋อ
จากเดิมๆเลยล้อคันนี้เป็นล้อกระทะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ
ล้อแม็กจัดมาแล้ว
ซึ่งล้อแม็กเนี่ยเราสามารถ ลูกค้าเลือกลายได้
เลือกลายได้ด้วย
อยากได้เป็นลายอะไรได้หมดลายเวล5ก้าน6ก้านลาย TE เลือกได้หมด
อันนี้เป็นรถทั้งซิ่งทั้งหล่อแล้วก็สร้างอาชีพหาเงินได้ด้วยเนาะ
ใช่ น็ อตสี ก็ เลือกสีได้เลยเลือกสีได้เลย
ใส่มาให้ อ๋อโอเคค่ะพี่
นะครับ จุดที่2ก็จะเป็นฟิล์มนะครับ
พี่โจ๊ก
ครับผม
ชิ้นต่อมาอะไรคะพี่
ชิ้นต่อมาก็นี่เลยครับฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับเลือกได้ 40 60
อ๋อเซรามิกทำไมมันเซเยอะจังพี่เซ
ติดอ่างติดอ่าง
อ๋อเซรามิก
ชีวิตจริงก็ติดอ่างอยู่แล้ว
อ๋ออ่าง
มันก็เลยติดอ่าง
อ่าง
อ่าง
อ่างอ่าง <laughs> โอเคเดี๋ยวมาต่อเรื่องฟิล์มดีกว่าพี่เดี๋ยวพี่จะไปอ่างกันละ
เลย ครับผม ฟิล์ มเซรามิกกันสาดประตูนะครับ
อ่า อืม
แม็กแล้วเนี่ยคันนี้พิเศษที่ว่าลูกค้าเนี่ยสั่งหลังคา
โอ
นะครับ
้
หลังคาใส่มาให้เลยซึ่งสเปคเนี้ยคันนี้คือ1.80 เมตรจากพื้นกระบะนะครับ
อ๋อ
ใส่แบบนี้เลยเพราะตอนนี้
คือตรงเนี้ย
ครับ
อันเนี้ยคือสเปคที่ลูกค้าต้องการ
ลูกค้าต้องการ
อ่า
สติ๊กเลย
ค่ะ
ส่วนเรื่องหลังคาเนี่ยลูกค้าจริงๆแล้วอย่างศูนย์เราเนี่ยเนาะ
อืม อืม
เจาะกลุ่มหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโลจิสติกกลุ่มขนส่งกลุ่มอะไรเงี้ยถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยโจ๊กพี่อยากได้
ค่ะ อืม
เป็นแบบตีตู้เป็นตู้แช่เราก็สามารถที่ทำให้ได้ใช่
อ๋อพี่ก็ทำให้ได้ใช่ไหม
ซึ่งราคาพวกของตู้เนี่ยเอามาบวกกับราคารถได้เลยนะครับ
อ๋อ เอาง่ายๆคือกู้เข้าไปในนั้นได้เลยใช่ไหมพี่เหมือนกับว่าเราทำรถอันเนี้ยเป็นโลจิสติกไปขนส่งส่งของโน่นนี่นั่นตู้แช่ตู้เย็นได้ทุกตู้
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ สารพัดตู
อ๋อ
้ infinity
ตู้ infinity
ใช่ครับ
อ่ามันมีจริงใช่ไหม
มีจริงครับ
อ๋อโอเคค่ะพี่อันนี้เขาก็อันนี้เจ้าของรถนี่เขาทำอะไรพี่อาชีพอะไรเนี่ย
นี่เลยครับทำพวก กั้นแอร์ฉากกั้นแอร์กั้นผ้าม่านอะไรต่างๆเนี่ยครับเขาก็เลยแบบ
อ๋อ นี่พี่ก็ทำให้
ใช่ครับเพราะเขา
อ๋อเหรอคะ
ของเขาสติ๊กมาว่าใส่สติ๊กเกอร์มาให้พี่หน่อยนะเขาก็ส่งแบบมาเราก็ออกแบบให้เขาคือ
เออ
one stop service ที่เอเบิลปทุมธานีเท่านั้น
สุดยอดอันนี้พี่จัดให้ได้เลย
ใช่ครับผม
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ซื้อ ตู้
ซื้อตู้
ใช่
แล้วไม่ซื้อรถเหรอครับ
แต่ไม่มีตังค์ซื้อรถ
ไม่ได้ครับอ๋อไม่เป็นไรฟรีดาว
ฟรีดาวนี่ไงเฮ้ยมีทั้งนั้นผ่อนอย่างเดียวเลย
ฟรีดาวฟรีดาว ผ่อนอย่างเดียวอย่างคันนี้เบ็ดเสร็จลูกค้าใช้เงินอยู่
อ๋อ เออ
20,000
นิดนิด
แค่ค่าตู้ 20,000 เลย
แค่20,000
ใช่
20,000ได้รถอย่างนี้เลยเหรอพี่
ได้ รถอย่างนี้เลย
โหเอ็มซื้องั้นพี่เอ็มซื้อ 20,000 อ่ะซื้อ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวลุงตู่เอาใบจองมาด้วย
ลุงตู่เข้าสภาอยู่พี่เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ย
ตัดไปก่อน <laughs> อ่ะโอเค เฮ้ยพี่
ครับผม
แล้วอันเนี้ยติดอีกเหรอ
ก็แถมให้ลูกค้าเลยกันชนท้าย
แถมให้
ใช่แถมให้
โหแล้วน้ำหนักได้เยอะไหมเนี่ยพี่
เยอะครับ
เดี๋ยวเอ็มลองขึ้นกันนะ
เดี๋ยวผมขึ้นเองจะดีกว่าไหมเพราะผมต้องขย่มด้วย
ฮะ เฮ้ยพี่เอ็มก็ขยมได้
ไอ้ย่าไหนไหนไหนลองเลยผมอยากดู เนี่ยแข็งแรงครับแข็งแรงครับคือใส่ไหมซื้อผมแถมอยู่แล้วคันนี้ผมแถมอยู่แล้วผมแถมอยู่แล้ว
เอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ซื้อ อ๋อพี่แถมอยู่แล้ว
ใช่ก็บอกแล้วว่าคันนี้ลูกค้าเสียแค่ค่าตู้อย่างเดียว
อือหือ
นอกนั้นฟรีหมด
ซื้อ วันนี้พี่ก็ทำมาให้อย่างดีเลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือร้านที่เขาทำให้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่ขอดูหน่อยได้ปะ
ใช่ครับ ใช่ดูด้วยเลยครับซึ่งอันเนี้ยของเขาจะกุด้านข้างมาให้ได้ด้วย
อืม เฮ้ยพี่
ครับผม
แล้วไอ้ตู้เนี้ย
ครับ
มันใช้งานยังไงมันใช้ได้จริงไหมเนี่ย
นี่ครับ คือจริงๆอ่ะเวลาล็อกเราต้องล็อกอย่างนี้อยู่แล้วเนาะส่วนเวลาเปิดก็
อ๋อ
มันเป็นระบบ safety ของพวกที่เขาทำตู้อยู่แล้ว
ว้าวมีระบบ safety อ๋ออันนี้เป็นไม้อัดใช่ไหม
ใช่ซึ่งในสเปคนี้จริงๆอันนี้ต้องบอกก่อนนะที่เห็นอย่างเงี้ย
อืม
ลูกค้าต้องติดสติ๊กเกอร์ไอ้ตรงนี้แต่ตอนนี้ช่างมันต้องแกะไอ้ตรงนี้ใหม่เดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวเราทำให้ใหม่
ต้องทำใหม่ใช่ครับ
เพราะเราจะทำให้สวยเลย
ใช่
โหเราทำให้สวยเปิดท้ายเปิดท้ายหน่อย ท่านผู้กินกลับบอกมา
เนี่ย ของ มันจะอยู่เยอะเพราะว่ายังทำไม่เสร็จดี
อื
ต้องใส่สติ๊กเกอร์ส่วนไอ้ตรงเนี้ยลูกค้าสติ๊กเลยว่า
ม
ต้องกุด้านข้างกุตรงประตู
อ่า
ที่สำคัญคันนี้ปกติเขาไม่กุตรงด้านหน้าลูกค้าบอกไม่ได้พี่โจ๊กเดี๋ยวเผื่อใส่ของ
ต้องทำ อ๋อพี่โจ๊กก็
มันไปโดนแล้วเป็นบุบเป็นรอยอ่ะกุให้เรียบร้อย
จัดให้
ใช่ครับ
พี่โจ๊กไง
ใช่ครับ
อันนี้เอามาทำอะไรอะพี่
อันนี้สำหรับเผื่อเขาวางพาดของกันหล่น ลูกค้าสติ๊กอีกปกติเขามีให้แค่สามเส้น
อ๋อ ใช่ก็ว่าปกติมันไม่มีอะไรไอ้พวกนี้นะพี่อันนี้ก็ใส่อีกเหรอ
ใช่ ขอ6 เส้นใส่เหมือน3ชั้นอันนี้ชั้นหนึ่งชั้นที่2ชั้นที่3
อ๋อ ไว้ใส่ของ
ใช่ครับ
อันนี้ไฟหลอกใช่ไหมพี่ไม่มีไฟใช่ไหม
มีสิครับอันนี้เป็นไฟเบรกเนี่ยอันนี้เป็นไฟเบรกอันนี้เป็นไฟเลี้ยว
เนี่ยเหรอ อ๋อมีไฟนี่ด้วยเหรอ
มีครบ ปลอดภัยครับ
ไอ้20,000เนี่ยนะได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ได้เยอะขนาดนี้เลยครับ
โห
ครบหมด
สุดอะ
ครบหมดจบที่เอเบิลปทุมอยู่แล้วครับ
ต้องซื้อรถกับใครคะพี่
มิตซูเอเบิลและลุงโจ๊กหรือเอมิก้าเท่านั้นนะครับ ชอบใส่
ก็
ครับผม
แล้วคันนี้เนี่ย ที่พี่บอกว่าใช้เงินออกรถ 20,000 ถูกไหม
ครับถูก
พร้อมตู้
พร้อมตู้แต่ถ้าไม่พร้อมตู้แบบเฮ้ยโจ๊กพี่อยากได้อย่างนี้แต่พร้อมแม็ก
อ๋อ อ่า
กันชนท้ายผมให้อยู่แล้วด้วย
อ่าฮะ
กล้องบันทึกหน้ารถทุกอย่างคือครบหมด
คือ
ฟรีดาว
ดี
ฟรีดาว
ขับ
มีแค่ใจมาออกรถกับผมก็พอ
นี่จะมีแค่ใจให้ไป
นี่ ไม่คิดอะไร
อะไรเอาไปกันต่อผ่อนเท่าไหร่พี่
8,000 นิดๆตรงนี้ครับตรงนี้
8,000 นิดๆตรงอ๋อ 8,000 นิดๆอ่ะโอเคค่ะแล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณพี่โจ๊กมากๆเนาะแล้วก็ขอบคุณเอมิก้าด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลอะไรเยอะแยะประมาณนี้ขนาดนี้เนาะสำหรับใครที่หารถใช้งานอยู่นะคะก็ติดต่อได้เลยที่คุณพี่
ตรงนี้ ตรงนี้ โจ๊กมิตซูครับ
ที่เอเบิล
มอเตอร์ปทุมธานี
ใช่เราอยู่ตรงไหนนะ
ตรงเส้นถนนซ่อมสร้างนี่เองครับ
เส้นถนนซ่อมสร้างเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะเพราะว่า <laughs> อันนี้คลิปที่แล้วก็ถนนเนาะเส้นตอนนี้ก็ยังเป็นถนนอยู่พี่เอาใหม่อีกรอบนึงได้ไหม
ถนน ได้
ค่ะเส้นไหนนะคะพี่
ถนนซ่อมสร้าง
นี่ถูกแล้วนะคะ
ถนนซ่อมสร้าง
<laughs> เส้นถนนซ่อมสร้างนั่นเองนะคะติดต่อพี่โจ๊กได้เลยนะคะหรือติดต่อที่เบอร์
ใช่ครับ
0636259364 เอมิก้าก็ได้นะคะหรือว่าติดต่อพี่โจ๊กได้เลยเนาะตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะคะวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปของเรานะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก
ครับ
Subscribe กันด้วยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย